สวัสดีค่ะนุ้งหนิงจากช่อง YouTube Channel ฟอร์ดนุ้งหนิงค่ะนุ้งหนิงผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย สาม ปีซ้อนเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะนุ้งหนิงอยู่กับรถ Stormtrak ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ คันนี้ค่ะเป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อ ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พัน นะคะ แต่ออกมาได้หล่อลงตัวโดดเด่นทั้งคันค่ะ กับงาน wrap สติกเกอร์สีเทาแลมโบแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะ จากเดิมที่รถหรูหราอยู่แล้วนะคะ ก็เพิ่มความหรูหราไปอีก step เลยนะคะ หน้ากลางหลังนะคะรอใส่ชุดแต่งแบบพรีเมียมสวยงามให้เรียบร้อยเลยค่ะเดี๋ยวหนิงจะพาชมเลยนะคะว่าแต่ละจุดเสริมหล่ออะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ เราทำเป็นทรง Raptor ค่ะ ฟอนต์ฟอร์ด เอฟ โฟร์ ดี แบบนี้นะคะ สีดำด้านแบบนี้ทั้งหมดเลยค่ะทำให้รถดูบึกบึนมากขึ้นเหมือนเจ้า Raptor เลย พร้อมกับไฟ mini light เลือกเฉดสีได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีส้มแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ตัว Ranger อะคริลิกใส่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ครอบไฟหน้าใส่ให้เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับมีไฟ แอล อี ดี นะคะ สวยๆ C-clamp จากโรงงานเลยค่ะลำแสงของเขานะคะ สามารถที่จะเพิ่มแสงหรือว่า drop แสงได้เองอัตโนมัติตามลักษณะของแสงภายนอกเลยค่ะ ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะคะ ลูกแก้วโปรเจคเตอร์สองดวงให้ความสว่างคมชัด ที่สำคัญค่ะยังสามารถปรับเลี้ยวตามองศาการเลี้ยวของพวงมาลัยได้ด้วยค่ะ ภายใต้ไฟสูงนะคะ จะมีไฟ แอล อี ดี เล็กๆถึง เก้า ดวงเลยนะคะ สามารถที่จะสลับเปิดปิดโค้งเว้าได้ด้วย เพื่อให้เราเห็นเพื่อป้องกันไฟแยงตารถคันที่ขับสวนเลนนั่นเองค่ะ ชาญฉลาดมากๆเลย นอกจากนี้นะคะ เมื่อเราเลี้ยวหักศอกค่ะ เขาจะมีไฟ static นะคะ ดวงเล็กๆค่ะยื่นออกมานะคะ สามารถลดมุมอับสายตานะคะทำมุมได้ต่ำสุดถึง สิบห้า องศาเลยค่ะทำให้เราเห็นพื้นที่ area โดยรอบนะคะ ไม่ว่าจะมีท่อนไม้มีหนามมีหลุมต่างๆนะคะ เห็นได้ชัดเจนปลอดภัยทุกการขับขี่เลยค่ะชายด้านล่างนะคะ เป็นชุดแต่งของ Raptor สวยมากๆเลยนะคะ built-in เข้าตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ หรือว่าเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ เรา built-in ใช้งานได้ดีดังเดิมเลยค่ะชายด้านล่างนะคะทำคางเป็นสีบรอนซ์แบบนี้นะคะ คันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าฟีเจอร์ safety เข้ามาแบบครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ โดยจะมีอยู่ณตำแหน่งโลโก้ด้านหน้านะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนกระจังหน้าให้ แต่ว่าโลโก้ก็อยู่ณตำแหน่งเดิมใช้งานได้ดีดังเดิม โลโก้ด้านหน้าโลโก้ด้านท้ายนะคะ หูกระจกข้างซ้ายขวา สามารถมองรอบตัวรถนะคะ แบบ Bird Eye View ได้เลยค่ะ มองจากมุมสูงลงมา หรือว่าจะมองแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก็ทำได้นะคะ แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ มีระบบ lane centering นะคะ การควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางค่ะ เมื่อรถออกนอกทางโดยที่คนขับไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว ไม่ว่าจะไปทางฝั่งซ้ายนะคะ หรือว่าออกทางฝั่งขวาค่ะ ตัวรถนะคะ เขาจะสามารถตั้งค่าได้นะคะ ให้เขาช่วยดึงพวงมาลัยกลับมาที่ณกึ่งกลางเลนนะคะ หรือว่าแจ้งเตือนสั่นที่พวงมาลัย ความสั่นแล้วแต่เราเลือกเลยนะคะ ระดับ หนึ่ง เบาๆ สอง กลางๆ สาม แรงๆนะคะ หรือว่าให้แจ้งเตือนอย่างเดียวไม่ต้องช่วยดึงพวงมาลัยมาก็ได้แล้วแต่เราเซตค่าตั้งค่าเลยค่ะ มีระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้านะคะ เมื่อเราขับรถไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มีจักรยานตัดผ่านนะคะ ตัวรถเขาจะสแกนเลยค่ะว่าความเร็วของเขาณขณะนี้เนี่ยกับระยะห่างจากคันข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสเกิดการชนหรือไม่ ถ้าหากว่ามีโอกาสเกิดการชนนะคะ เขาก็จะเบรกให้อัตโนมัติเลยนะคะ ถ้าหากว่าความเร็วของตัวรถค่ะ ไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถคันนี้สามารถจอดถึงจุดหยุดนิ่งได้ แต่ว่าถ้าความเร็วมากกว่านี้นะคะ จะเป็นลักษณะการลดอัตราการสูญเสียนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ เมื่อเกิดการชนแล้วนะคะ ตัวรถจะสูญเสียการทรงตัวค่ะ ตัวรถเขาก็จะมีระบบนะคะ ควบคุมรถหลังการชนด้วยค่ะ โดยที่จุดศูนย์ถ่วงของเขานะคะ จะทำการสแกนเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยตัวรถอาจจะพลิกหมุนสะบัดนะคะ ไปชนต้นไม้ด้านข้างนะคะ หรือว่าอาจจะชนเพื่อน ร่วมท้องถนนนะคะ ให้ได้รับอุบัติเหตุแบบลูกโซ่ทำให้อันตรายเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะคะ ตัวรถขับเขาจะตัดการทำงานของเครื่องยนต์แล้วก็เพิ่มแรงเบรกอัตโนมัติเลยนะคะ เพื่อให้รถจอดถึงจุดหยุดนิ่งได้เร็วที่สุดค่ะ พร้อมกับถุงลมนิรภัยทำงานทั้งทิศทางเลยนะคะ ทั้ง หก ตำแหน่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแดชบอร์ดคู่หน้าเบาะผู้โดยสารตอนหน้าถึงตอนท้ายนะคะ แล้วก็ม่านแอร์แบ็กค่ะทำให้เรานะคะได้รับการ safety ที่ดีสุดยอดเลยค่ะ คันนี้ยกรถเพิ่ม สอง นิ้วนะคะ เพื่อให้เข้ากันกับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ จัดแต่งเป็นทรงยอดนิยมเลยนะคะ ล้อแม็กสีดำเงาแบบนี้ค่ะรัดด้วยยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นยางโอตานี้นะคะ ยาง เอ ที วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น on-road หรือว่า off-road ค่ะ ที่สำคัญเราใส่ปีกนกปรับองศาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อลดปัญหาการกินหน้ายาง ที่สำคัญแข็งแรงแล้วก็ทนทานด้วยค่ะ เป็นที่นิยมสุดๆเลยกับการยกรถทรงแบบนี้นั่นเองค่ะ หูกระจกนะคะก็มีไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีฟังก์ชันไฟนะคะ อยู่ใต้หูกระจกแบบนี้นะคะ เมื่อเปิดประตูขึ้นมานะคะ ไฟเขาก็จะสว่างวาบแบบนี้ทำให้พื้นที่ area ด้านข้างนะคะ เป็นพื้นที่โซนสว่างแล้วก็ปลอดภัยนะคะ เมื่อเราขับรถไปในพื้นที่ที่เราไม่คุ้นเคยนะคะ ก็จะทำให้เราเพิ่มความปลอดภัยด้วยนะคะ ไม่เหยียบเท้าลงไปเนี่ยโดนหนามทิ่มอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ไปเจอท่อนซุงท่อนไม้หรือว่าสัตว์เลื้อยคลานแบบนี้ได้ด้วยนะคะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือว่าฝนตกถนนลื่นนะคะ เราจอดรถไปนะคะ ก็รองเท้าไม่เปื้อนโคลนด้วย หรือว่าเอารถไปจอดนะคะ อยู่ณช่องแคบค่ะ เวลาเปิดประตูขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าขอบประตูของเรานะคะ ใกล้ที่จะชนวัตถุที่อยู่ด้านข้างหรือยังนะคะ อย่างเช่นไปจอดที่ในห้างสรรพสินค้าเนี่ยพื้นที่มันค่อนข้างที่จะคับแคบนะคะ ก็เป็นประโยชน์กับเรามากๆเลยนะคะสำหรับฟังก์ชันนี้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีระบบ Blind Spot ค่ะ ก็คือแจ้งเตือนมุมอับสายตาค่ะ เมื่อเราเปิดคำสั่งนะคะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาค่ะ ก็จะมีไฟสัญลักษณ์ส้มๆนะคะคอยกระพริบถ้าหากว่ามีรถอยู่ในพื้นที่นะคะ ที่หากที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในการขับขี่ค่ะ นอกจากนี้เมื่อเราต้องการที่จะขับรถนะคะ เราต้องการที่จะขึ้นรถค่ะ เราหิ้วของพลุงพลังไปเที่ยวห้างสรรพสินค้ามานะคะ ต้องการที่จะเข้ามาที่ตัวรถค่ะ ไม่ต้องวางของและคุยหากุญแจเลย เพราะว่ารถคันนี้มีระบบ Keyless Entry ถ้าหากว่ากุญแจอยู่ที่ตัวเรารัศมี หนึ่ง เมตรนะคะ สามารถที่จะเปิดประตูเข้าไปได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะสัมผัสนะคะ เพื่อปลดล็อกรถหรือว่าล็อกรถนะคะ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ เมื่อมองเข้ามาภายในนะคะ จะเห็นเป็นเบาะหนังสีดำตัดเฉดได้สีแดงแบบนี้ทรงสปอร์ตสุดๆเลยนะคะ พร้อมกับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแปดทิศทาง เบาะนั่งโอบกระชับรัดตัวมากๆเลยนะคะทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจนะคะ ในการขับทุกย่านความเร็วเลยค่ะ ไม่ว่าจะเลี้ยวสัดโค้งแค่ไหนนะคะ ตัวเราก็จะอยู่ณกึ่งกลางเบาะได้อย่างดีเยี่ยมเลย เบาะมีด้านหลังอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ น้ำหนักเบาเมื่อเราขับความเร็วต่ำและน้ำหนักเขาจะหนักหน่วงมากขึ้นเมื่อเราขับความเร็วสูงนั่นหมายความว่าเราจะมีความมั่นใจมากขึ้นเมื่อขับรถในความเร็วสูงนั่นเอง ปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะคะ อยู่ที่พวงมาลัยเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยทางฝั่งขวามือจะเกี่ยวกับการควบคุมเมนูย้อนกลับเมนูก่อนหน้าการกดโอเคตกลงนะคะ สามารถที่จะเปิดปิดวิทยุรับโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้เลย และทางตำแหน่งซ้ายมือค่ะจะเกี่ยวกับระบบล็อกความเร็วที่พวงมาลัยแบบรักษาระยะห่างด้วย สามารถที่จะเลือกระยะห่างจากคันข้างหน้าได้ สี่ step step หนึ่งคือใกล้หน่อย สอง สาม คือกลางๆ ระดับ สี่ คือไกลหน่อย เราสามารถที่จะตั้งค่าเองได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เปิดคำสั่งเสียงภาษาไทย เราก็สามารถใช้งานได้เลย Hi Ford Hello Ford กดปุ๊บว่าพูดคุยภาษาไทยกับเขาได้เลยนะคะ เขาก็พร้อมที่จะตอบสนองเราได้อย่างทันท่วงทีค่ะ เพิ่มอุณหภูมิแอร์ไปที่ ยี่สิบห้า ลดอุณหภูมิแอร์ไปที่ ยี่สิบ เปิดวิทยุช่องนี้นะคะ เขาก็พร้อมที่จะดูแล take care เราได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ทางที่พวงมาลัยได้ทั้งหมดเลยค่ะ ปุ่มสตาร์ทมีครบพร้อมเลยนะคะ ถัดมาที่หน้าจอกลางใหญ่ขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ เชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto Wireless Charger มีครบพร้อมเลยนะคะ สามารถที่จะควบคุมแอร์แบบแยกอิสระซ้ายขวาด้วยค่ะ แอร์ทางฝั่งคนนั่งชอบ ยี่สิบ คนขับชอบ ยี่สิบห้า เราปรับหมุนได้เลยนะคะ เป็นแบบว่า Dual Zone นั่นเองนะคะ แบบแยกอิสระค่ะ แล้วก็มี Wireless Charger ครบพร้อมเลย เอาโทรศัพท์วางไฟชาร์จเข้ามือถือได้เลยนะคะทำให้เราสะดวกสบายทุกการใช้งานค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ e-shifter สิบ speed ให้พละกำลังสูงถึง สองร้อยสิบ แรงม้า อัตราเร่งดีมากๆเลยนะคะ โดยสามารถขับแบบกึ่ง manual ได้ด้วยค่ะ กดปุ่มไปที่ปุ่ม M เพื่อขับแบบกึ่ง manual นะคะ แล้วก็กดบวกเพื่อเพิ่มเกียร์ กดลบเพื่อลดเกียร์นั่นเอง เบรกมือไฟฟ้ามีครบพร้อมเลยนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยจะคุมโทนนะคะ เป็นสีดำแดงแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ราวหลังคาด้านบนนะคะ ก็จะเป็นราวหลังคาแบบสลับปรับไขว้ได้ค่ะ นั่นหมายความว่าคุณลูกค้าจะสะดวกมากๆ เมื่อเราต้องการที่จะบรรทุกของสัมภาระเยอะๆนั่นเองค่ะ sport bar นะคะ ก็สามารถปรับระดับได้ถึง ห้า ระดับแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะเลื่อนสไลด์แบบนี้ได้เลยนะคะ มาจนถึงขีดสุดแบบนี้เลยค่ะ และที่เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ เป็นสไลด์ไฟฟ้าของแบรนด์ Hamer นั่นเองค่ะ อันใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ป้องกันน้ำเข้าได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม นะคะ ก็มีมาให้อย่างครบครันเลยนะคะทำให้รถคันนี้พร้อมที่จะลุยทุกเส้นทางแล้วค่ะ ด้านท้ายนะคะ เราใส่ไฟท้าย ไฟท้ายเราครอบไฟท้ายให้นะคะ แต่ไฟท้าย แอล อี ดี เนี่ยเขามีมาคู่ตัวโรงงานอยู่แล้วนะคะ พร้อมกับกล้องส่องหลังนะคะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ด้วยค่ะ จัดเต็มเลยนะคะ แล้วก็มีกล้องบันทึกหลังนะคะ ที่ใส่ add เพิ่มเติมเข้าไป ไฟเบรกดวงที่สามมีให้ครบพร้อมเลยนะคะ ที่เปิดฝาท้ายนะคะ ก็เป็นแบบ Easy Lift นะคะ น้ำหนักเบามากๆนะคะ สะดวกสบายสุดๆไปเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ กันชนท้ายคู่ตัวโรงงานนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง จัดเต็มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด หก จุดนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ มองโดยรวมนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆ สวยสุดๆ สวยที่สุดเลย เดี๋ยวหนิงจะเดินพาชมรอบรถสักหนึ่งรอบไปดูกันเลยค่ะ เมื่อมองโดยรวมนะคะ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ แต่งออกมาได้หล่อลงตัวโดดเด่นมากๆค่ะ กับงาน wrap สติกเกอร์สีเทาแบบนี้ทั้งคันนะคะ พร้อมกับระบบ safety ที่มีอย่าง full option เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ระบบแจ้งเตือนการชนเมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ระบบควบคุมรถทุกอย่างนะคะ พร้อมที่จะเนรมิตให้รถคันนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ปลอดภัยของทุกคนนะคะ นอกจากจะหล่อดูดีแล้วนะคะ ก็ยังปลอดภัยด้วยนะคะ เหมาะสำหรับทุกครอบครัวเลย ใครที่อยากมีรถหล่อๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อน้องหนิงได้นะคะ โทรมาพูดคุยกันค่ะ น้องหนิงผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย สาม ปีซ้อน ยินดีที่จะให้บริการนะคะ กดกระดิ่งให้น้องหนิงด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปรีวิวดีๆ ที่เราจะมารีวิวให้ชมแบบรัวๆเลยนะคะ โทรมาค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด ค่ะ